สวัสดีครับผมนะครับนายอำพลเขียวค้าเลขที่ ยี่สิบสอง ห้องหนึ่ง วันนี้นะครับ รับบทเป็นครูครับผู้สอนในการใช้งาน vonder นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติมาศิริวงศ์ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณิสามาลากาเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ห้องหนึ่ง สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ สาม รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาในส่วนของหน้าจอของ Google Chrome นะครับ และให้เรา search ไปที่คำว่า vonder go นะครับ search เข้าไปแล้วให้เราเลือกนะครับเป็นส่วนของ vonder Thailand นะครับ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนใช้งานนะครับ ในมุมซ้ายของหน้าจอนะครับมันก็จะมีให้เลือกลงทะเบียน แล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ เดี๋ยวของผมนะครับ ผมก็ทำการสมัครไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบให้ เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ให้เราเลือกเป็นส่วนของ vonder go นะครับ อ่าก็จะขึ้นหน้าแรกขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ให้เลือกเป็น คุณครูนะครับ เพราะว่าเราจะทำการสร้างแบบทดสอบให้นักเรียนได้เล่นนะครับ เราก็เลือกคุณครูเลย ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาครับ มันก็จะมีในในแถบหน้าต่างเป็นบทเรียนของฉัน บทเรียนพร้อมใช้งานนะครับ ก็มีที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นบทเรียนสำเร็จรูปที่มีคนสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนของฉันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างบทเรียนหรือว่าสร้างแบบทดสอบให้นักเรียนได้ฝึกทำกันดูนะครับ เราก็เริ่มไปที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เป็นการสร้างบทเรียนก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีให้เรากรอกครับทั้งชื่อบทเรียน ชื่อวิชาแล้วก็ระดับชั้นนะครับ ที่จะทำการทดสอบครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ชื่อบทเรียนเป็นผมจะสมมติว่าเป็นใบ เป็นแบบทดสอบ กลางภาคแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะใส่เป็น ชื่อบทเรียนนะครับ เป็นแบบทดสอบกลางภาคนะครับ ส่วน ชื่อวิชานะครับก็จะเป็นมันจะมีให้เลือกเนาะผมก็จะเลือกเป็นรายวิชาภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นระดับชั้นม หนึ่งนะครับ เมื่อเลือกระดับชั้นเสร็จแล้วเราก็มาเลือกแบบข้อสอบนะครับ มันก็มีอยู่หกตัวเลือกก็จะเป็นทั้งเลือกหนึ่งคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกหนึ่งภาพที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็เลือกแบบหลายคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นเลือกหลายรูปภาพที่ถูกต้อง แล้วก็เรียงลำดับ ของรูปภาพหรือข้อความเดี๋ยวผมนะครับจะทำเป็นแบบเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะครับ ก็จะเริ่มสร้างคำถามนะผมจะเอา ข้อสอบที่ผมทำไว้เสร็จแล้วมาใส่เลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการเพิ่มคำถามนะครับ แล้วก็ ส่วนของคำตอบนะครับ เป็นการเพิ่ม choice นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะก๊อปมาใส่เลยนะครับ อันนี้เป็น choice ที่หนึ่งนะครับก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ choice ที่สองก็ก๊อปมาใส่ choice ที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทของการเขียนแสดงความคิดเห็นนะครับที่ผมทำในผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของข้อสองข้อสามข้อสี่ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อผมเพิ่ม choice เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต้องอมีการติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับหนึ่งคำตอบนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ในส่วนของข้อสอบนะครับ ที่จะทำการใส่ในเกม หรือว่าใส่ในแบบทดสอบในเกมนะครับ vonder ของผมนะครับ อันนี้ผมก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าที่หกไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ห้าแล้วนะครับ ที่ผมเพิ่ม ในส่วนของแบบทดสอบนะครับกลางภาคหรือว่าเกี่ยวกับข้อสอบนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นรูปภาพอีกตัวเอ่ออีกข้อหนึ่งนะครับ ก็เป็น
ก็คือผมจะถามเกี่ยวกับว่าภาพที่เห็นนี่คือเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคือในข้อสอบนี้เราสามารถเพิ่มรูปภาพ ได้นะครับในการสร้างคำถามนะครับ
เมื่อเราสร้างข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เช็คดูข้อสอบของเราแต่ละข้อนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็จะเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นเป็นนี่คือเป็นส่วนของข้อสอบของเราที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะไปทดลองเล่นกันเลยนะครับ โดยนะครับครูก็ไปคลิกที่คำว่าเล่นบทเรียนนี้เลยนะครับ ในชุดแบบทดสอบกลางภาคของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดห้องเรียนเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกจำนวนคนนะครับว่าเราจะให้เล่นในรอบนี้กี่คนเดี๋ยวผมจะใส่เป็นสามคนนะครับ เพราะว่านักเรียนเราสมมุติขึ้นมา สองถึงสาม คนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดห้องเรียนเลยเริ่มเกมเลยนะครับอ่าก็กด play เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นรหัสนะครับให้นักเรียนได้เล่นนะครับ
โดยนะคะหน้าต่างห้องของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมเข้าไปทำข้อสอบนะคะ เรานะคะก็จะใส่รหัสห้องก่อนนะคะ ส่วนในรหัสห้องนะคะ ก็จะเอามาจากคุณครูนะคะ พอเราใส่รหัสห้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปที่เข้าเกมนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกชื่อนะคะ เราก็กรอกชื่อเราได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกตัวการ์ตูนนะคะ ว่าเราจะเอาตัวไหนนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็สร้างตัวละครนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเล่นเกม
ในส่วนนี้นะครับก็รอนักเรียนเข้ามานะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาเสร็จแล้วผมก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับอ่ามันจะขึ้นว่าแบบทดสอบกลางภาคนะครับอ่าแล้วก็นักเรียนเลือกคำตอบเดียวนะครับ มันก็จะขึ้นคำถามนะครับคำถามแล้วก็ตามด้วยอ่าช้อยคำตอบให้เลือกนะครับ เหมือนการทำข้อสอบทั่วๆไปนะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับก็จะเป็นการอ่ามันก็จะบอกว่าทำถูกกี่คนนะครับ ในส่วนของหน้าจอครูส่วนของนักเรียนก็จะบอกว่าถูกแล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราได้คะแนนเสร็จแล้วมันก็จะมีการต่อสู้กับฝั่งตรงข้าม หรือว่ามีอาวุธนะครับในการต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อเมื่อเราตอบถูกนะครับ อันนี้นะครับก็จะทำการตอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนทำแล้วก็หน้าจอของครูขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็พวกผมก็ได้กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ได้โชว์ในส่วนของ คำถามแล้วก็คำตอบของหน้าจอเป็นเป็นหน้าจอของนักเรียนไปด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นการกำลังเล่นอยู่นะครับ ระหว่างหน้าจอของนักเรียนกับหน้าจอของครูนะครับเล็กๆก็จะเป็นหน้าจอของนักเรียนนะครับ ที่โชว์ให้ดูอยู่ แล้วก็ส่วนของอที่เป็นตัวการ์ตูนกับตัว นักสู้อะไรต่างๆ ที่เป็นตัวการ์ตูนก็เป็นส่วนของหน้าจอของครูนะครับ ที่จะโชว์ว่า ตัวการ์ตูนนี้เป็นชื่อของใครกำลังต่อสู้กับอะไร อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อสอบที่เป็นรูปภาพนะครับ ที่กำลังโชว์อยู่นะครับ มันก็จะมีการบอกคะแนนต่างๆ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อข้อสุดท้ายเมื่อเราเสร็จแล้วก็จะมีการ บอกลำดับที่นะครับ ว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองได้คะแนนที่เท่าไหร่ ในส่วนของหน้าจอก็จะบอกว่าเราเนี่ยได้ที่เท่าไหร่นะครับของนักเรียนก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการใช้โปรแกรม vonder นะครับ